วันนี้วันเสาร์เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายน ใช่ปะ 2563 วันนี้ก็พาน้องกินมาเดินเล่นครัวป้าบุญนะ สาขา3ศรีราชาอยู่แถวบ้านเลยตั้งแต่โควิดมาก็ไม่เคยได้พาน้องมาเดินเล่นเลย ต้องพามาเล่นที่นี่ ก็เพราะว่าพื้นที่ใหญ่ <laughs> ไม่มีของให้เด็กเล่น <laughs> อาศัยป้าบุญขอบคุณป้าบุญด้วยนะครับ Hi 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 จะไปอ่ะ จุ๊บก่อนจุ๊บปักก่อนจุ๊บปักก่อนไปเดินเล่นไป เฮ้ยใครมายีมาเร็วเร็วเร็ว Hi Hi
ตัวอะไร
เย้ถ่ายรูปกับน้องตรงนี้ดิเย้ เย้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้
ตัวอะไรอ่ะ
อ่ะถ่ายเลยหันมา กิน กินนะกินนะลูกนะกิน
จิ๊บ
กินนะจิบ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 กินนะ
นู่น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 
โอเคเรียบร้อย
จิ๊บจิ๊บ
นี่ไงไปดูไปถ่ายรูปครัวป้าบุญปะ
จิ๊บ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  จิ๊บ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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่เอาหนีแล้วอ้าวไปเลย ไปเลยเห็นไหม
จิ๊บจิ๊บอยู่ไหนจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน
กินไก่ มาดูนี่เร็วมาดูนี่เร็ว นู่นนู่น มาดูนี่มาดู เอเอเอ ไก่กุ๊กกุ๊กก่อน กุ๊กกุ๊ก ไก่ ต้องไก่กุ๊กกุ๊ก
อ้าวไม่ไก่เลยเอ๊ะ กิน ไฮไฮก่อนไฮกินไฮ